พูดถึงสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะบิตคอยน์ในช่วงเวลานี้เป็นกระแสอย่างมากในระดับโลกนะคะไม่ว่าจะขยับไปในทิศทางใดราคาขึ้นหรือราคาลงรวมถึงนโยบายต่างๆของภาครัฐเกี่ยวกับบิตคอยน์ล้วนแล้วแต่ถูกจับตามองค่ะวันนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชจะคุยกันเรื่องบิตคอยน์เนี่ยนะคะอาจารย์ครับบิตคอยน์นี่ช่วงนี้ราคาถือว่าขาลงอย่างมากนะคะวันนี้ดิฉันตรวจสอบล่าสุดก็ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาทต่อเหรียญเรื่องของการกำหนดราคาบิตคอยน์ก็เป็นปัจจัยสำคัญแบบหนึ่งที่จะอธิบายความเป็นบิตคอยน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคำถามก็คือ บิตคอยน์ นี้จะมีราคาเท่าไหร่กันครับ ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่คนที่ลงทุนหรือว่าเรียกว่าเก็งกำไรนะครับใน บิตคอยน์ คงจะต้องติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณณัฐาครับถ้าดูภาพนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าราคา บิตคอยน์ นะครับมีความผันผวนอย่างยิ่งนะครับคือเปอร์เซ็นต์ของราคาที่เปลี่ยนจากราคาก่อนหน้านั้นนะครับจะขึ้นลงค่อนข้างเยอะนะครับไปเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับของสหรัฐอเมริกาก็จะเห็นว่ามันก็ผันผวนอยู่บ้างนะครับแต่ผันผวนสู้ บิตคอยน์ ไม่ได้เลยเรียกได้ว่าราคา บิตคอยน์ ผันผวนกว่าราคาหุ้นบริษัทชั้นนำอาจจะเป็นสิบเท่านะครับทีนี้พอมันผันผวนมาก เราก็คงต้องการคำอธิบายว่าถ้ามันมีราคาจริงๆนะครับที่เป็นราคาที่แท้จริงของมันทำไมมันถึงแกว่งไปแกว่งมาได้ขนาดนั้น
แต่คนที่เชื่อมั่นใน บิตคอยน์ ก็น่าจะเชื่อมั่นอย่างมากแล้วก็มองว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยสำหรับอนาคตแต่การวัดมูลค่าสินทรัพย์แต่ละประเภทวัดกันอย่างไรคะอาจารย์
ก็คงต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า บิตคอยน์ ไม่ใช่เงินนะครับแต่เป็นสินทรัพย์และเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะครับทีนี้ถ้าเกิดพูดตามทฤษฎีการเงินนะครับมูลค่าของสินทรัพย์ใดๆนะครับก็จะมาจากสองส่วนครับส่วนแรกก็คือมาจากรายได้จากสินทรัพย์นั้นนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับรวมกันกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมูลค่าที่เราคิดว่าสินทรัพย์นั้นจะมีราคาสูงขึ้นอีกนะครับก็มีสองส่วนส่วนแรกยกตัวอย่างเช่นถ้าสินทรัพย์นั้นเป็นบ้านนะครับบ้านเราปล่อยเช่าได้ถ้าเราปล่อยเช่าเราก็จะได้ค่าเช่านะครับถ้าเป็นหุ้นของบริษัทที่ผลประกอบการดีก็จะมีเงินปันผลทยอยให้เรามาเรื่อยๆนะครับหรือเป็นทองคำนะครับก็จะสามารถเอาไปใช้ทั้งเป็นเครื่องประดับใช้ในอุตสาหกรรมได้นะครับเช่นใน iPhone ของเราก็มีทองคำอยู่เล็กน้อยนะครับใช้ในอุตสาหกรรมเคมีใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้มากมายครับเพราะฉะนั้นทองคำนอกจากเอาไว้เก็งกำไรนะครับมันยังมีส่วนที่มีรายได้มาจริงๆจากมูลค่าใช้สอยทีนี้ส่วนของ บิตคอยน์ นะครับผมคิดว่าส่วนที่เป็นมูลค่าใช้สอยจริงนะครับจะทำให้เกิดรายได้จริงๆยังหากันไม่เจอนะครับส่วนตัวของผมผมค่อนข้างสงสัยว่าไม่น่าจะมีคือไม่ได้แปลว่า บิตคอยน์ ไม่มีประโยชน์แต่ว่ามีประโยชน์แล้วคนที่ถือ บิตคอยน์ ต้องเก็บเกี่ยวประโยชน์ได้ด้วยนะครับเหมือนกับการที่สมมุติว่ามีที่ว่างอยู่นะครับแต่ไปเก็บค่าเช่าบ้านไม่ได้นะครับก็คงไม่ทำให้เกิดรายได้ แต่ของ บิตคอยน์ ที่มันผันผวนได้แต่ละวัน แปลว่ามันมีส่วนของการเก็งกำไรสูงมากครับ ส่วนนี้เองครับที่เรียกว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงครับคุณณัฐาครับ
ที่ว่าเก็งกำไรหมายความว่าอะไรคะอาจารย์
หมายความว่าคนที่ซื้อมานะครับไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาเพื่อใช้เองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเก็งกำไรบ้านหรือเก็งกำไรคอนโด ก็ไม่เหมือนกับเราซื้อบ้านเพื่อเราจะอยู่เอง หรือเราซื้อบ้านเพื่อเราปล่อยเช่านะครับ เพื่อหารายได้ แต่ซื้อบ้านซื้อคอนโดเพื่อหวังขายต่อครับ
แล้วความเห็นของบรรดานักการเงินระดับโลกมองบิตคอยน์กันอย่างไรคะอาจารย์
เขาก็จะเตือนอันตรายนะครับว่าบิตคอยน์นั้นเป็นฟองสบู่ที่มีอันตรายนะครับ คนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เองนะครับ ซึ่งเป็นนักลงทุนชื่อดังนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนสูงมาก ก็บอกว่าบิตคอยน์น่าจะจบไม่ค่อยสวยครับ หรือเจอรี่ไดมอนด์นะครับ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan นะครับ ก็พูดไว้ไม่นานนี้ว่าส่วนตัวคิดว่าบิตคอยน์ไม่มีค่าอะไร แน่นอนครับว่าฝ่ายที่สนับสนุนบิตคอยน์ก็คงจะอ้างนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ มาบอกว่าก็คงมีนักลงทุนที่เห็นต่างจากนักลงทุนต่างๆที่เรายกมาเหมือนกันครับ ในวงการเศรษฐศาสตร์ครับ จริงๆแล้วมีความเห็นที่มักจะแตกออกเป็นหลายๆฝ่ายนะครับ แต่เหลือเชื่อเลยครับ กรณีของบิตคอยน์นี้ นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับจำนวนมาก อย่างน้อยที่ผมติดตามได้สัก แปด คนขึ้นไปนะครับ ที่สรุปตรงกันว่าบิตคอยน์นั้นคือฟองสบู่แน่นอน และทุกท่านก็เตือนให้ระวังฟองสบู่ของคริปโตครับศาสตราจารย์พอลครุกแมนนะครับ นักเศรษฐศาสตร์ที่เป็นนักเขียนคอลัมน์ประจำนิวยอร์กไทมส์นะครับ ก็เขียนเมื่อเร็วๆนี้พูดชัดเจนครับว่าคริปโตกำลังจะกลายเป็นซับไพรม์ใหม่ และอาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจ ตลอดจนคนที่เข้าไปเก็งกำไรนะครับ ฝั่งที่สนับสนุนบิตคอยน์นะครับ บอกว่าการที่เราบอกว่าเงินคริปโตหรือว่าบิตคอยน์นะครับ มีคุณค่ามูลค่าขึ้นมานะครับ เกิดจากการเก็งกำไร หรือถ้าพูดแบบแรงๆนะครับ ก็คือการมโน ฝั่งนั้นก็จะบอกว่าแล้วเงินกระดาษภาครัฐล่ะ ก็มโนเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าพูดแบบนี้ก็คงเป็นมโนเหมือนกันนะครับ มโนในที่นี้ก็คือความเชื่อมั่นนะครับว่ารัฐมีรายได้พอที่จะใช้หนี้เราไหมเมื่อรัฐออกพันธบัตรมานะครับ ประเด็นก็คือความเชื่อมั่นของรัฐบาลแต่ละแห่งคงไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐบาลในการเก็บภาษีครับ ในบางประเทศรัฐบาลเก็บภาษีไม่ได้นะครับ ก็แปลว่าเรียกได้ว่าขาดดุลงบประมาณ แล้วก็ต้องหาวิธีนะครับพิมพ์เงินออกมานะครับ หรือถ้าเกิดรัฐบาลนะครับเก็บภาษีได้น้อย มีความสามารถในการขายทรัพยากรได้หรือเปล่านะครับ เช่น รัฐบาลของประเทศที่มีน้ำมันนะครับ หรือรัฐบาลที่มีรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็สามารถขายออกมาใช้หนี้ได้ครับ หรือถ้าเกิดไม่มีทั้งสองวิธีก็อาจจะมีรายได้จากแหล่งอื่น เช่น หารายได้จากประเทศอื่น ถ้าเป็นประเทศมหาอำนาจก็จะหาได้ง่ายหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ารัฐบาลแต่ละประเทศคงมีความน่าเชื่อถือไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเงินที่ออกก็มีความน่าเชื่อถือไม่เหมือนกัน เงินดอลลาร์นะครับต่อให้สหรัฐพิมพ์เงินมากมายพอเกิดวิกฤตทีไรนักลงทุนก็วิ่งไปดอลลาร์ครับตรงกันข้ามครับเงินของเวเนซุเอลานะครับพยายามจะตรึงไว้ให้เท่ากับดอลลาร์ที่อัตราส่วนตายตัวก็ปรากฏว่าอัตราที่แท้จริงที่แลกกันในตลาดมืดนะครับก็พุ่งไปเรื่อยๆพูดง่ายๆก็คือเงินเวเนซุเอลาอ่อนลงแล้วก็หมดความน่าเชื่อถือไป
ตรงนี้ควรจะต้องชั่งน้ำหนักอย่างไรคะอาจารย์
จะถกเถียงกันยังไงก็ได้นะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าบรรดานักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำนะครับฝากไว้ก็คือบิตคอยน์เป็นฟองสบู่อย่างแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปเก็งกำไรนะครับก็ต้องระมัดระวังครับต้องใช้เงินเย็นของตัวเองไม่ใช่ไปกู้เงินมาเล่นนะครับไม่ใช่ไปลาออกจากงานนะครับแล้วมาเก็งกำไรเป็นหลักนะครับการเก็งกำไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับการทำธุรกิจใดๆแต่ว่าต้องระมัดระวังพอสมควรว่ามันมีความเสี่ยงสูงแต่ละคนนะครับจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าในมุมวิชาการมันมีโจทย์สำคัญที่ต้องอธิบายกันครับว่าบิตคอยน์ทั้งๆที่นักเศรษฐศาสตร์เห็นว่าเป็นฟองสบู่ ทำไมมันเป็นฟองสบู่ที่มีอายุอยู่นานเหลือเกินสันนิษฐานว่ามันคงมีเรื่องเล่าอะไรที่มันเร้าใจทำให้คนเชื่อว่ามันเป็นของมีมูลค่าขึ้นได้ครับซึ่งเรื่องนี้คงจะมาเล่ากันต่อไปครับคุณณัฐาครับ
ตัดสินใจกันให้ดีนะคะ อย่างที่อาจารย์ย้ำว่า ถ้าเกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรก็ควรจะเอาเงินเย็นไปลงทุน ไม่ควรที่จะลงทุนแบบทุ่มจนหมดตัวนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงตามมาอย่างมากในอนาคต วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ